สวัสดีครับนักเรียนพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 2 บทที่ 3 เรื่องเส้นขนานนะครับสำหรับในคลิปการสอนคลิปนี้นะครับก็เป็นตอนที่ 5 นะครับนักเรียน ครับในคลิปการสอนคลิปที่ผ่านมานะครับนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับมุมแย้งที่อยู่บนเส้นขนานนะครับซึ่งนักเรียนได้เรียนรู้ทฤษฎีบทที่กล่าวว่าถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันและมีเส้นตัดแล้วมุมแย้งมีขนาดเท่ากันนะครับ ซึ่งถ้านักเรียนสังเกตทฤษฎีบทนี้นะครับนักเรียนก็จะพบว่าทฤษฎีบทนี้จะอยู่ในรูปของประโยคถ้าแล้วนะครับ ซึ่งครูก็จะกำหนดให้ทฤษฎีบทนี้นะครับเป็นบทไปนะครับ และสิ่งที่ครูอยากจะสอบถามนักเรียนเพิ่มเติมนะครับก็คือว่าแล้วบทกลับนะครับของทฤษฎีบทเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นจริงหรือไม่ซึ่งบทกลับนะครับก็คือถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งทำให้เกิดมุมแย้งมีขนาดเท่ากันแล้วเส้นตรงคู่นั้นขนานกันนะครับเอาละครับนักเรียนครับเรามาลองพิสูจน์กันนะครับว่าบทกลับเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเป็นจริงหรือเปล่าครูลองให้นักเรียนนะครับลองพิจารณารูปที่ครูกำหนดให้ต่อไปนี้นะครับครูกำหนดให้เส้นตรง AB และเส้นตรง CD นะครับเป็นเส้นตรงที่อยู่บนระนาบเดียวกันนะครับแล้วก็มีเส้นตรง PQ เป็นเส้นตัดเส้นตรงทั้งสองนะครับและครูยังกำหนดให้มุม A PQ และมุม DQP เนี่ยมีขนาดเท่ากันและถ้าเรียนสังเกตนะครับสองมุมนี้ก็จะเป็นมุมแย้งกันด้วยเอาละเราจะมาเริ่มพิสูจน์กันนะครับเราก็จะกำหนดให้เส้นตรง PQ นะครับตัดเส้นตรง AB และเส้นตรง CD และกำหนดให้มุม APQ และมุม DQP นะครับเป็นมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากันนะครับซึ่งจากรูปที่นักเรียนกำลังมองเห็นอยู่นี้นะครับเราก็จะได้ว่าถ้าครูเอาขนาดของมุม APQ นะครับบวกกับขนาดของมุม BPQ จะได้เท่ากับ180 องศาเพราะอะไรครับนักเรียน เพราะว่ามันคือขนาดของมุมตรงใช่ไหมครับรวมกันแล้วต้องได้เท่ากับ180 องศาเนาะ และในขณะเดียวกันนะครับเราก็รู้ว่ามุม APQ และมุม DQP เนี่ยมีขนาดเท่ากันใช่ไหมครับเพราะว่าเรากำหนดให้ตั้งแต่ต้นแล้วเนาะว่าทั้งสองมุมนี้นะครับเป็นมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากัน เอาล่ะ ต่อมานะครับ ครูก็จะได้ว่าถ้าครูแทนนะครับมุม APQ นะครับ แทนขนาดของมุม APQ เนี่ยด้วยขนาดของมุม DQP นะครับ ครูก็จะได้สมการสุดท้ายสมการนี้ถูกไหมนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราแทนขนาดของมุม APQ ด้วยขนาดของมุม DQP นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้ว่าอะไรครับ จะได้ว่ามุม2มุมนี้นักเรียนจำได้ไหมครับว่ามุม2มุมนี้เราเรียกว่ามุมอะไรครับ มันคือมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด PQ ถูกต้องไหมนะครับ และมุม2มุมนี้นะครับ รวมกันก็ได้เท่ากับ 180 องศาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจากทฤษฎีบทที่เราเคยเรียนไปนะครับ เราจึงสรุปได้ว่าเส้นตรง AB และเส้นตรง CD เนี่ยขนานกัน เหตุผลก็คือถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งทำให้ขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันเท่ากับ 180 องศา แล้วเส้นตรงคู่นั้นขนานกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงทำให้เราได้ว่าถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งนะครับ และมุมแย้งมีขนาดเท่ากันเนี่ยนะครับ เราสามารถสรุปได้ว่าเส้นตรงคู่นั้นขนานกันได้นะครับ ดังนั้นมันจึงเป็นการแสดงว่าบทกลับที่กล่าวว่าถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งทำให้เกิดมุมแย้งมีขนาดเท่ากัน แล้วเส้นตรงคู่นั้นขนานกันจึงเป็นจริงนะครับนักเรียน ดังนั้นจากทฤษฎีบทที่เรียนเคยเรียนไปเมื่อตอนที่แล้ว และจากการพิสูจน์บทกลับเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราจึงได้ว่าทั้งบทไปและบทกลับนะครับ เป็นจริงทั้งหมด ดังนั้นเราจึงสามารถสรุปทฤษฎีบทที่เกี่ยวกับมุมแย้งบนเส้นขนานได้ดังนี้นะครับ เมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งเส้นตรงคู่นั้นขนานกันก็ต่อเมื่อมุมแย้งมีขนาดเท่ากันครับนักเรียน เอาละครับ ต่อไปนะครับ ครูก็จะมีคำถามท้าให้คิดนะครับ ที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้ลองฝึกฝน การประยุกต์ทฤษฎีบทที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปเมื่อสักครู่นะครับ มาใช้ในการแก้ปัญหาและการให้เหตุผลครับ ครับสำหรับคำถามนี้นะครับ ก็จะประกอบด้วย 2 คำถามย่อยนะครับ โดยให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาจากรูปที่ครูกำหนดให้นะครับ แล้วให้นักเรียนหาว่าเส้นตรงรังสี หรือส่วนของเส้นตรงคู่ใดขนานกัน พร้อมทั้งให้เหตุผล โดยที่ในการตอบคำถามนี้นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยกดหยุดพักคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ก่อน จากนั้นลองไปคิดและก็ให้เหตุผลจากคำถามที่ครูให้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนกดเล่นต่อเพื่อมาฟังคำอธิบายและการเฉลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมได้เลยครับ ครับนักเรียนครับนักเรียนตอบคำถามเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับต่อมาเรามาฟังคำอธิบายและการเฉลยกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับครูจะขอแนะนำวิธีการในการที่จะตอบคำถามนะครับหรือว่าการแก้ปัญหาก่อนนะครับเมื่อนักเรียนเจอรูปนะครับที่โจทย์กำหนดให้นะให้นักเรียนพิจารณาก่อนนะครับว่าโจทย์เนี่ยกำหนดอะไรมาให้เราบ้างจากนั้นนะครับให้นักเรียนพยายามหาความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งต่างๆที่โจทย์กำหนดให้นะครับแล้วก็เชื่อมโยงโดยใช้ความรู้ที่เรียนได้เคยเรียนมาแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นในข้อที่1นะครับเมื่อเรียนเจอรูปนะครับสิ่งที่นักเรียนควรจะต้องเห็นเป็นอันดับแรกนะครับก็คือนักเรียนจะเห็นว่าโจทย์เนี่ยกำหนดว่า มีมุม EAC แล้วก็มุม ACB เนี่ยที่มีขนาดเท่ากันนะครับจากนั้นเราก็จะมาหาความสัมพันธ์นะครับระหว่างมุมทั้งสองนี้ใช่ไหมครับซึ่งนักเรียนจะสังเกตว่ามุมทั้งสองมุมนี้นะครับเป็นมุมแย้งที่เกิดจาก ส่วนของเส้นตรง AC นะครับตัดกับรังสี AE และส่วนของเส้นตรง BC เห็นไหมครับดังนั้น เมื่อเราเจอแบบนี้แล้วนะครับเราค่อยมาเขียนคำอธิบายหรือว่าให้เหตุผลประกอบนะซึ่งนักเรียนจะได้ว่ามุม EAC และมุม ACB เนี่ยมีขนาดเท่ากันนะครับและเราก็รู้อีกว่ามุมทั้งสองมุมนี้นะครับก็คือมุม EAC และมุม ACB เนี่ยเป็นมุมแย้งนะครับจากทฤษฎีบทนะครับที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับที่บอกว่าถ้าเรียนมีเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งและทำให้เกิดมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากันแล้วเส้นตรงคู่นั้นก็จะขนานกันนะครับ และจากที่เรารู้ว่ารังสีและส่วนของเส้นตรงนะครับก็จะเป็นส่วนประกอบหนึ่งของเส้นตรงด้วยใช่ไหมครับเราจึงสามารถสรุปได้ว่ารังสี AE นะครับขนานกับส่วนของเส้นตรง BC นั่นเองนะครับเหตุผลก็คือถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งทำให้เกิดมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากันแล้วเส้นตรงคู่นั้นจะขนานกันครับนักเรียนครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาดูข้อที่2กันบ้างนะครับซึ่งเราก็จะมีวิธีการในการพิจารณาเนี่ยคล้ายๆกับข้อที่1เลยนะครับก็คือนักเรียนจะต้องพิจารณาก่อนว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็แต่ละส่วนเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไรแล้วก็เชื่อมโยงกับทฤษฎีบทที่เราเคยเรียนรู้มาแล้วนะครับซึ่งนักเรียนจะพบว่าจากสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับนักเรียนจะพบเส้นตรง SP นะครับจะตัดกับเส้นตรง SR กับเส้นตรง PQ นะครับแล้วก็ทำให้เกิดมุมแย้งนะครับที่มีขนาดเท่ากันนะครับก็คือ110องศาเห็นไหมนอกจากนั้นนะครับนักเรียนยังสังเกตอีกว่าจะเจอเส้นตรง RQ นะครับซึ่งตัดกับเส้นตรง SR กับเส้นตรง PQ เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากันนะครับ ก็คือ 100 องศาเห็นไหมเพราะฉะนั้นจากทฤษฎีบทที่เรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ เราจึงสามารถสรุปได้ว่าเส้นตรง SR และเส้นตรง PQ เนี่ยขนานกันนะครับ เหตุผลก็คือถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งแล้วทำให้เกิดมุมแย้งมีขนาดเท่ากัน แล้วเส้นตรงคู่นั้นก็จะขนานกันนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าเราสามารถพิจารณามุมแย้งคู่สีเขียว หรือมุมแย้งคู่สีส้ม คู่ใดคู่หนึ่ง ก็เพียงพอแล้วนะครับ ที่จะบอกได้ว่าเส้นตรง SR ขนานกับเส้นตรง PQ ครับ เอาละครับนักเรียนทีนี้เรามาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหาเพิ่มเติมกันนะครับ ครับโจทย์ปัญหาข้อนี้นะครับ ถามว่าจากรูปจงหาค่าของ x และ y จากรูปนะครับจงหาค่าของ x และ y นะครับอย่าลืมนะครับนักเรียนครับเทคนิควิธีการในการแก้โจทย์ปัญหานะครับ นักเรียนจะต้องพิจารณาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับ จากนั้นก็มาพิจารณาว่าส่วนต่างๆที่นักเรียนสำรวจได้หรือค้นพบได้เนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไร และเชื่อมโยงไปสู่ทฤษฎีบทหรือสมบัติที่นักเรียนได้เรียนรู้มาแล้วนะครับ เอาละครับ ในการทำโจทย์ปัญหานี้นะครับ ครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยได้กดพักคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ก่อนนะครับ จากนั้นไปลองหาค่า x และ y นะครับ เมื่อได้คำตอบแล้วมากดปุ่มเล่นต่อนะครับ เพื่อที่จะมาฟังเฉลยกันครับ ถ้าพร้อมแล้วไปแก้โจทย์ปัญหากันเลยครับ เอาละครับนักเรียนต่อไปนะครับ เรามาดูเฉลยของโจทย์ปัญหากันนะครับ ครับจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำเนี่ยนักเรียนจะต้องสังเกตว่าโจทย์ปัญหาเนี่ยกำหนดอะไรมาให้เราบ้างนะครับ และสิ่งที่เรียนเจอเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ และจากโจทย์ข้อนี้นะครับ สิ่งที่เรียนจะต้องเห็นเป็นอันดับแรกเลยนะครับ และสังเกตได้ง่าย ๆ ก็คือว่ามีมุม2มุมที่มีขนาดเท่ากันใช่ไหมครับ ซึ่งก็คือมุม AEC แล้วก็มุม ECF นะครับ ซึ่งทั้งสองมุมนี้มีขนาดเท่ากันคือ 38 องศานะครับ และสิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือว่าส่วนของเส้นตรง AB และส่วนของเส้นตรง CD เนี่ยนะครับ มีเส้น CE เป็นเส้นตัดเห็นไหมครับ แล้วก็ทำให้เราได้ว่ามุม AEC และมุม ECF เนี่ยนะครับ เป็นมุมแย้งซึ่งมีขนาดเท่ากัน โดยทฤษฎีบทเราจึงได้ว่า ส่วนของเส้นตรง AB และส่วนของเส้นตรง CD เนี่ยขนานกัน เหตุผลก็คือ ถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งทำให้เกิดมุมแย้งมีขนาดเท่ากัน แล้วเส้นตรงคู่นั้นก็จะขนานกันโอเคนะครับ ตอนนี้นักเรียนรู้แล้วนะครับว่าส่วนของเส้นตรง AB กับส่วนของเส้นตรง CD ขนานกัน เอาละทีนี้มาพิจารณาจากรูปนะครับ นอกจากส่วนของเส้นตรง CE เนี่ยจะเป็นเส้นตัดนะครับของส่วนของเส้นตรง AB กับส่วนของเส้นตรง CD แล้วนะครับ ยังมีเส้นตัดอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็คือส่วนของเส้นตรง EF เห็นไหมครับ ส่วนของเส้นตรง EF นะครับ ในที่นี้ก็เป็นเส้นตัดของส่วนของเส้นตรง AB กับส่วนของเส้นตรง CD เช่นเดียวกันนะครับ แล้วเราก็จะได้ว่ามุม BEF นะครับ แล้วก็มุม DFE เนี่ยเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด EF ถูกไหมนะครับทำให้เราสร้างสมการได้ว่า x นะครับบวกกับ 82 ต้องเท่ากับ 180 องศา เพราะอะไรครับ เพราะว่าขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดเส้นขนานนะครับ รวมกันจะต้องเท่ากับ 180 องศา อันนี้คือทฤษฎีที่เราเคยเรียนรู้มาแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาแก้สมการนี้กันนะครับ x บวก 82 เท่ากับ 180 นะครับ เราก็จะใช้สมบัติของการเท่ากันโดยการนำ 82 นะครับ ไปลบทั้งสองข้างของสมการ ก็จะได้ค่า x นะครับเท่ากับ 98 ตอนนี้นักเรียนได้ค่า x แล้วเนาะ ต่อมานะครับเราก็จะมาหาค่า y กัน ทีนี้ในการหาค่า y นะครับ ถ้านักเรียนย้อนกลับมาดูที่ภาพที่โจทย์กำหนดให้นะครับ ถ้าเราพิจารณามุม AEB นะครับ นักเรียนก็จะพบว่ามุม AEB เนี่ยคือมุมตรง ซึ่งมุมตรงเนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากับ 180 องศาเสมอ ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราจึงสามารถสร้างสมการได้ว่า 38 บวก y บวก 82 เท่ากับ 180 เพราะว่ามันคือขนาดของมุมตรง จากนั้นนะครับเราก็จะใช้สมบัติของการเท่ากันนะครับ แก้สมการนี้ก็จะได้ค่า y เท่ากับ 60 ดังนั้นเราก็จะตอบคำถามนี้ได้แล้วนะครับ ว่าค่า x เท่ากับ 98 และค่า y เท่ากับ 60 ครับนักเรียน เอาละครับ เรามาสรุปกันสักนิดนึงนะครับ ว่าในคลิปการสอนคลิปนี้นะครับ นักเรียนได้เรียนรู้อะไรไปนะครับ ในคลิปการสอนคลิปนี้นะครับ นักเรียนได้เรียนรู้ทฤษฎีบทที่เกี่ยวกับมุมแย้งที่อยู่บนเส้นขนานนะครับ ที่ว่าเมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดกับเส้นตรงคู่หนึ่งเส้นตรงคู่นั้นขนานกัน ก็ต่อเมื่อมุมแย้งมีขนาดเท่ากันนะครับ และนอกจากนั้นนักเรียนก็ยังได้เห็น โจทย์ปัญหาแล้วก็วิธีการประยุกต์ทฤษฎีบทนี้ในการแก้ปัญหาด้วยนะครับ ครูก็หวังว่าในคลิปการสอนคลิปนี้นะครับ นักเรียนจะได้เรียนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับเส้นขนานนะครับ ถ้านักเรียนมีประเด็นไหนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ขอให้นักเรียนย้อนกลับไปดูวิดีโอนี้ซ้ำๆได้เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอตอนนี้นะครับ ครูก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับนักเรียน สวัสดีครับ